แต่คราวนี้เมื่อเรามีศรัทธา ที่มั่นคงและก็เด็ดเดี่ยวแน่วแน่อาจหาญกล้าหาญแล้วเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราเนี่ย ไม่มีแรงสุขภาพก็ไม่ดี <laughs> ปวดหลังปวดเอว นะแล้วก็ เป็นคนที่ผอมแห้งแรงน้อยนะ เราจะสามารถปรารภความเพียรได้ตามที่ศรัทธาเรามีไหม ไม่มีทาง พระโพธิสัตว์นะด้วยบุญที่ปรุงแต่งมาทำให้เป็น ได้ร่างกายที่เป็นมหาบุรุษเนี่ยแม้แต่ตอนที่บำเพ็ญ เพียรผิดถึง6 ปีตอนนั้นเนี่ย นะที่ไม่มีใครที่จะมีการปรารภความเพียรที่อาจหาญรุนแรงเจ็บปวด ไม่สามารถที่จะมีร่างกายทานทนการปรารภความเพียรขนาดนั้นได้เนี่ย ก็เพราะว่าพระบรมศาสดาพระโพธิสัตว์นั้นเนี่ยบำเพ็ญเพียรมาแล้วก็มี ร่างกายที่เป็นมหาบุรุษที่ทานทนได้แล้วพอเสวยพระกายหารก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะ งั้นก็ด้วยสุขภาพที่ดีตอนที่สุขภาพไม่ดีก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ก็ได้แต่การฝึก งั้นตัวสุขภาพสำคัญมาก งั้นบางคนเนี่ยที่พออายุมากแล้ว ก็เลยยากในการที่จะมีกำลังในการปรารภความเพียร พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงไว้ว่าในช่วงวัยเนี่ยที่เหมาะแก่การที่จะสุกงอมแล้วก็ สามารถเป็นวัยที่สำคัญในการที่จะบรรลุธรรมเนี่ยเรียกได้ว่าก็คือปัญญาทัศกะวัยก็ประมาณถ้าแบ่งอายุเป็น100 ปีก็คือ 40-50 นะ งั้นถ้าเกิดใครเนี่ยทำงานวัยเนี่ยก็จะเป็นวัยที่จะประสบความสำเร็จทางโลกในชีวิต เช่นเดียวกันถ้าเอาวัยเนี่ย มาดำเนินทางธรรมก็จะเป็นวัยของบุคคลที่สมควรที่จะมีสุขภาพมีความสุขงอมของประสบการณ์ปัญญานะไม่เป็นหินวัยเหมือนเด็กๆที่ยังสนุกสนานซนยังไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวบางครั้งยังไม่โต นะหรือจะเป็นช่วงวัยรุ่นที่มีทิฏฐิบางทีก็ฝังแน่นเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไปยังเห็นโลกมันน้อย นะมันยังไม่เหมือนกับผ่านประสบการณ์ในการทำงานมาพอสมควรจน40เนี่ยมันเริ่มเห็นกรรมและผลของกรรมได้ดีเริ่มเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกอะไรมากขึ้น นะ งั้นทั้งประสบการณ์อันนี้ก็ทำให้คนที่ถ้าเกิด ขยันก็ทำให้ชีวิตทางโลกเนี่ยเขาประสบความสำเร็จเป็นวัยที่สำคัญบางคนบอกว่าชีวิตเริ่มต้นตอน40เหมือนกัน งั้นชีวิตทางธรรมเนี่ยถ้าใครมาใช้ตอน40ก็จะดี แต่ตอนนี้รู้สึกหลายคนเกินแล้วเนาะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรก็อาจจะ เราอาจจะทำบุญมาเพื่อที่เราเนี่ย จะได้ใช้วัยที่เป็นปัจฉิมวัยที่สำเร็จ ก็ยังมีโอกาสแต่เราเนี่ยจะต้องรักษาสุขภาพอย่ายอมแพ้ นะในการที่เราเนี่ยจะต้องดูแลสุขภาพของเราให้ ดี สมควรพอเหมาะแก่การปรารภความเพียรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ใช้กำลังอะไรมากมาย นะมานั่งเฉยๆ <laughs> เป็นส่วนใหญ่ ใช่ไหม ไม่ได้ออกแรงอะไรเลย เพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องหาวิธีในการที่นั่งให้สบายไม่ใช่นั่งนานๆแล้วเมื่อยปวดแข้งปวดขาปวดหลังเนี่ยหมดสิทธิ์เลย นะเราเนี่ยจะต้องใช้อิริยาบถในการยืนก็ไม่ใช่ว่าโหจะต้องไปวิ่งแข่งกับเขาจะต้องไปยกของหนักไปวิ่งเร็วๆก็ไม่ใช่ เพียงแต่ว่าเราก็จะต้องยืนเดินนั่งนอนเนี่ยให้ได้ดีพอสมควรนะมีสุขภาพในการโดยเฉพาะยิ่งในการที่จะ นั่งได้นานๆเพื่อเราจะได้ ทำอิริยาบถเนี่ยในการที่จะทำสมาธิได้สำเร็จ นะแล้วก็เราจะได้ไป เจริญปัญญาอะไรต่างๆได้งั้นอันที่สองสุขภาพเราต้องรักสุขภาพให้ได้นะ ตัวนี้เป็นความสุขด้วย ถ้าเรามีสุขภาพดีในบั้นปลายนะบุญที่เราเคยทำดีมาทั้งหลายเนี่ยเราก็จะได้ เป็นคนสูงวัย ที่ มีสุขภาพ นะแล้วก็เราก็จะมามีสุขภาพทางธรรมได้ดี